สำบายดีครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาพาพี่น้องเบิ่งงัวงาม ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้าน ชมพู่บุตร หรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ อ่าแม่ลูก เปิดเท่าไหร่นี่ นี่จะลูกวันน่ะ ลูกไผ่นี่ เค เอฟ หกแปดหนึ่งสามหนึ่ง
ให้ลูกงามขนาดเลยครับเนาะ
ครับผม
แม่ต้องลูก
แต่แต่ลูกทรงลูกงาม เปิดเท่าไหร่ก็อ่าน เก้าสิบสอง
แม่ทับเราละ
ทับไผ่
ทับของ
อืม สูงร้อยเท่าไหร่อ่ะ ร้อยสามร้อยสามสิบบวก นี่ครับแม่ลูกเปิดเก้าสิบห้า โอ้เจ้าเจ้าส่งลูกงามครับ
แม่ทับแล้วสามเดือนแล้วครับ
ทับไผ่ ทับปีศาจแดง รับประกันท้องไป
มันเลยสองเดือนสิของสามเดือนมันผ่านหรอล่ะครับ
บ่ทันเศร้าแม่นบ่
เราเพราะว่ามันผ่านแล้ว
กันวันอันเพิ่นบ่มั่นใจให้มันเศร้าเนาะ
ครับ
ต่อรองหน่อยเนาะครับ
ได้อยู่ครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง ศูนย์ศูนย์ห้า
หกเก้าหนึ่งหก
หกเก้าหนึ่งหกจากไสอ่ะ
จากจังหวัดบุรี
มันมันครับมันมันขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ท้ายแล้วบ่ อืมรถนี่เด้
เป็นของคนของไทยที่
เปิดอะไร คุณลูกออกมาทางอยู่ทางไหนมือเนี่ย เดี๋ยวพอ
ไม่ได้หรอกเพราะมันหนาแม่
มันหนาแว่บ่หนาแว่ขายคือหนาแว่ซะเฮา เปิดเท่าไหร่ลูกนี่
ไอ้สิบเจ็ด
แสนสี่หมื่นลูกไผ
ลูกพุทธันครับ
พุทธัน แสนสี่หมื่นครับ สูงร้อยเท่าไหร่ลูก ร้อยสี่สิบห้า เปิดแสนสี่ครับ ต่อรองหน่อยนะลูกเนาะ ฝากเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
สามศูนย์เจ็ดสองครับ
สามศูนย์เจ็ดสองจากสายลูก
จากสารคามครับ
อ่ามันมันลูกเด้อขออนุญาตครับ อาสวัสดีครับเปิดเท่าไหร่นี่
ขาดสองค่ะ ตัวนี้เปิดไปแสนเอ็ดค่ะ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
อ่าแสน
ผสมไปอา
ท้องค่ะรับประกันท้องให้ค่ะตรวจท้องเรียบร้อย
พอไหน
ท้องพอแค่ เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ค่ะ
ประกันท้องจักเดือนละอา
ค่ะประกันท้องประกันตำนี้ ได้สามเดือนกว่าค่ะ
สูงร้อยห้า
ห้าสิบกว่าค่ะ
ครับผม เขามาจากตัวมัน
เอามาสองตัวค่ะ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่อ่าน
ก็มันเปิดไปสิบเอ็ดหาค่ะ
เปิดหนึ่งแสนห้าหมื่น
อันนี้ราคาต่อรองได้ไหมค่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดห้า
ค่ะ
เอ่อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะ
ห้าพันค่ะ
ลูกไผ่
เค เอฟ หกแปดค่ะ
ลูก เค เอ หกแปด งาม สุดยอดมาสองตัวป่ะอ่ามัน
ค่ะ
อ่าฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
สามเจ็ดหนึ่งเก้า
สามเจ็ดหนึ่งเก้า
ค่ะ
คุณนายจากเมืองสวง
ค่ะ
สาธุไปเด้อ อันนี้เขาไฟนอกครับเนี่ย เออเลย
ไปเมียมันอย่างนั้น
เปิดเท่าไรกันพ่อลุง
เปิด ที่พกหาครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
ครับ ลุกลุกลุก
ลูกไผ่เอินพ่อลุง
นี่ไหวครับ
ลูกชี้ไว้แม่ก็เถิกดิ
ตัวแม่
แสนหกหมื่นห้าพัน เมียมันสูงเท่าไรพ่อลุง
โอ้ยร้อยห้าสิบกว่าละ
ร้อยห้าสิบบวกเนาะ ต่อรองหน่อยนะครับ
ครับครับราคาต่อรองได้แม่ก็ผสมติดท้องแล้ว
อืม ฝากเบอร์โทร ผสมไผ่
ใส่ สร้างแดงวิไลฟาร์ม
อืม ฝากเบอร์โทรนะพ่อลุง
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์จุดหก
หกสองหกสาม
หกสองสามจากไสพ่อลุง
สารคามครับบัตรมี
ตะลัก บันมี
หัวตอบง่วงงาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บัตรมีครับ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 สวัสดีครับ
เสียสวัสดีครับ เอาทั้งงัวทั้งควายคักๆอีหลีติ
เอาเอาจูแนวนั่นล่ะบ่ซื้อแต่แบ่ท่านล่ะซื้อบ่เป็น
เบี้ยก็ซื้อรถ
ซื้ออยู่กับมันถือ พันห้านี่ซื้อเลยเหมาเลย
เปิดเปิดตัวได้เสียนี่
เปิดไว้หกหมื่น
หกหมื่นซื้อๆเนี่ย
เออหกหมื่นซื้อนี่
ลูกไผ
ราคาเกษตรกร
ลูกไผ
ลูกภูลูกภู
ลูกผู้พอมันน่ะ
พอมันบ่รู้
พอเจ้าเหมือนบ่
พอมันเขาเสื่องกันน้ำเสื้อเด้แต่ว่าหันที่ข้านเอ้ยซื้อแม่เอิ้นภาษาฝรั่งเอิ้นยากแต่ที่เอิ้นวางไหนเนาะ
เออเออเออ เปิดหกหมื่นครับ
เว้ายากเว้าบ่เป็น ต่อได้เด้ต่อได้เด้หกหมื่นต่อได้เด้
ตัวใดตัวใด
ต่อได้อีกเด้
ตัวใดอีก
เบิดมือ
ตัว
ต่อได้
คันบ่ขี้ข้านเบ้ากัน
แมนต่อได้
อืม
เดี๋ยวนี้ต้องการเดี๋ยวผู้ต่อแมน
ฝากเบอร์โทรเสีย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด เสียใหญ่จากร้อยเอ็ด
เออ
มันยื่น ขอบคุณครับ สวัสดีครับนอนอยู่นี่เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดหกที่ว่า
เปิดหกหมื่นห้าอันพอมันพออะไรอันพอพอลูก พอบ้านบ้าน เปิด เปิดหก เปิดหกหมื่นห้า ราคาง่วงพอฟังกันแล้ว ต่อรองหน่อยนะพ่อลูกเนาะ เออ เออโอ้งาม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 พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับ เปิดเปิดหกหมื่นห้า ตอนนี้ลูกเปิดเท่าไหร่ลูกดิ ฮะ สี่ ฮะ ครับ วัวสาว ลูกไผ่มันเป็นลูกไผ่
ไปครับ
มันเป็นลูกไผ่ดิ
ลูกเคเอฟครับ
อืม สูงร้อยเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อยสี่สิบบวก
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบวก
เปิดเท่าไหร่นี่
เก้าสาม
เปิดห้าสิบห้าครับ
เปิดห้าหมื่น
บาทฮะ บ่
ราคางัวพอฟัง เปิดห้าหมื่นห้าครับพี่ ต่อรองหน่อยนะครับ ต่อรองหน่อย
ตัวนี้เปิดหาสิบหาต่อรองอะไรครับ
ตัวนี้
ตัวนี้หาสิบเอ็ดกับรถแข่งกันได้อยู่
ครับผม
ครับต่อรองได้สู้
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกแปดหก
หกแปดหก
สี่เจ็ดห้าแปดครับ
สี่เจ็ดห้าแปดจากไสอ่ะ
ครับจากบ้านผำใหญ่
บ้าน ห้วย บ้านน้ำกัน เห็นผู้ใหญ่บ้านยางกุท่าเพิ่นหรือว่าผู้ใหญ่บ้านน้องหมู
ทีมงานเดียวกันแหละ
มันรูปมาค้ำคักแต่ละเปิดเท่าไหร่ล่ะนี่งามๆนี่
พ่อแสนมาสั่นครับ
เท่าไหร่ก็อ่ะ
เจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดหมื่นสอง ว้าย มันผสมไปเนี่ย ผสมไผ่ครับ
นี่ครับ
พอมันอ่ะ
อุดมซับฟาร์มคือเก่าแล้วครับ
ยังก่อน อเมริกาอเมริกา ได้จักเดือนละอ่ะ
สามเดือน
สามเดือน
ประกันทองไป
ประกันให้สาธุไปถึงครับครับ
ท้องตรวจเอาเอง
ครับผมต้องตัวเองครับ เพราะว่าผมก็ซื้อมากคือกัน
ครับผม
เบอร์โทรกับเก่าเลยอุดมซับฟาร์มเก่าเลยครับ
ต่อรองหน่อยเนาะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยอ่ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์แปดศูนย์เก้าจากไสครับ
อุดมซับฟาร์มครับ
อุดมชงนมเจ้าฟาร์มชุมพลบุรีโอ้เจ้าเก่าสบายงาม สวัสดีลูก แม่นางเมียลูกขึ้นเป็นหยัง เมียลูกขึ้นเป็นหยัง
บ่แม่นแม่ลูกด้วยค่ะพ่ออันนี้แม่สาว
เปิดเท่าไหร่
เปิดไปอ่ะยี่สิบห้าค่ะ สองหมื่นห้าพัน
เปิดไว้สาวห้า
ค่ะ
เห็นเห็นลูกชายอยู่หันว่าอย่าไปแต่พ่อมันนาแว่มันแว่กันที่ซื้อแล้วราคาพอซื้อ เปิดไว้ซะตอนนี้เท่าไหร่ลูก
ตัวนี้แม่ม่านเปิดไว้หาหมื่นหกพัน
ห้าหมื่นหกแม่ม่านไถ พอมันน่ะ
สติงเล่ค่ะ
สติงเลยจะแจ็คเดือนละลูก
สามเดือนค่ะ
เศร้าไป
เล่าแล้วค่ะ
รับประกัน
ค่ะรับประกัน
สูงร้อยเท่าไหร่ลูก
พ่อร้อยสามหานี่แหละค่ะ
ฝากเบอร์โทรลูก
ค่ะศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ศูนย์หนึ่งหกแปดคลองรักฟาร์ม
ค่ะ
ร้อยเอ็ดเอามันมันลูกมันมัน สวัสดีครับเปิดเท่าไรลูกนี่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เบิ่งก่อน หนึ่งแสนสี่หมื่น ลูกไผ่อัน ลูกตัน ได้ได้เจ็ดเดือนเหรอ
เดือนกว่าครับ
ประกันทองพร้อมมั้นี่
ท้องครับ
ประกันทุกแนวเนาะขาทุกขาทอน
ประกันครับ
ตัวแสนสี่ อืม ต่อรองหน่อยเนาะอ่านเนาะ อืมฝากเบอร์โทรได้ละ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สามเก้าเจ็ด
สี่สามเก้าเจ็ดจากสายลูก
สารคามครับ
สารคามมันมาดูเด้อ
ครับ
ขอขออนุญาตย่างต่อ สวัสดีครับเสียสวัสดีครับครบนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
มันไปหกสิบได้
ไม่ ขาย ชื่อรถตัวหกสิบ
ต่อได้ล่ะ
ต่อได้อีกกันวะ
เมียนค่ะ
เปิดได้หกหมื่นว้าย โอ้ยเปิดได้หกหมื่นครับเป็นตะฟังเงิน อ่าเมียมันผสมอีกไป
อันไหนเอาค่ะ
เมียผสมอีกไป
แม่ผสมแล้วค่ะโคมโตมาก
พบโตมากบ่ได้จักเดือนแล้ว
ได้เดือน
เปิดได้หกหมื่น
เมียน
ต่อรองได้
ค่ะ
เนี่ยเมียกับลูกเนี่ย
เมียนค่ะเมียก็ปลูก
โอ้ยมันสิบ่ได้ มันสิมันสิบ่ซื้ออยู่บ่ ต่อรองก็ต่อรองได้ เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
เก้าหนึ่งศูนย์เก้า
เก้าหนึ่งศูนย์เก้าจากไสอ่ะ
อะไร
จากไส
ร้อยเอ็ดค่ะ
อ่ามันมาได้ออ่ะเด้อสาธุสาธุ เบิ่งบรรยากาศครับ ใส่เบิ่งลอตเตอรี่กันศูนย์ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
เออถือไปหันก็เดี๋ยว ดีข้างลงก็เดี๋ยวคอยเฮ็ดคลิปคอยจบคลิปแล้วก็
ครับเอาครับพี่น้องซื้อขายกันครับเด้อครับว่ามั่นใจแล้วครับเนาะ
มื้อนี้มาซื้อลอตเตอรี่ได้บาท
ได้เยอะซื้อทอง ซื้อไปแล้ว
ศูนย์สองหก
มัน
ครับ นั่นละ
เอาฉะนั้นแล้วมั่นใจเลย เอา เอาตัวร่วมกันครับ
นี่ครับ ส้มงัวงาม ปลาต้อนพี่น้องซ้ำนี่
รับประกันกัน
แต่ว่าชุดนี้ผมมักอยู่นี่หกหมื่น
เชื่อใจ
ต่อรองอีก
มันไม่ท้องก็จะสิว่าจังไดนะครับเนาะ อันนี้ท่านหมอผมมาตรวจให้
หกหมื่นเป็นตาเบิ่ง ต่อรองเลยครับ ก็สิขายหาสิบขวด เอาสำหรับคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องท่านขอกล่าวความสบายดี
ท้องมาท้อง